ตื่นแต่เช้าแบกเป้สะพายกระเป๋า
ตอที่สอง เป็นคนโรคจิตนะเดี๋ยวนี้หาแต่ไม้ที่เป็นแผลเวลาไม้หาแต่เก่าๆไปแผลเนาะ
ออกวิ่งลุ ย
เวลาเมียนะหาที่สวยๆใหม่ๆว่าจะหาพิตตี้มาถ่ายขุดตะโกด้วยอ่ะสาวๆอ่ะ
เดินตามหา ใกล้
ใครมีทุนออกทุนให้บ้างเด้อ
บ่อนเก
มาแอบหัวกันนา ซากเก่าๆ
ที่เล็งเอาไว้เมื่อหลาย Korat Bonsai Farm
เกือบไปแล้วเด้อ เกือบแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบแล้ว เห็นไหม
ออกตามหาบอนไซ
แตน อยู่กับต้นตะโก
แบกเสียมเดินย่ำไป
ที่แต่งไว้ คือไม่กล้าเข้าใกล้ต้องขยายเอา
นา
ดีที่มองไปเห็นก่อน
เดินหาจอมปลวก
ต่อสอง
มุงหัวกัน
ต่อที่สอง มันก็พอได้อยู่นะมันก็มีรากเรื่องรากมีอยู่แล้ว
ลีลา
ทรงก็
ตะโกไม้
พอแก้ไขได้พี่น้องแต่ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ ความเก่าความอะไรยังไม่ได้เท่าไหร่ไปดูต้นอื่นเถอะ ไปหาดูต้นที่มันโดนๆ
แสงแด
ถือเป็นทางเลือกก่อนอันนี้
เผา
ขึ้นบัญชีไว้
ความร้อน
ไปดูต้นใหม่ก่อน
เทา
ลองมาดูต้นนี้สิ
ไฟสวย
นี่ต้นนี้ที่ผม เล็งๆเอาไว้
ราช bonsai
คือเห็นมันเป็นซากตามสเปคผมเป็นคนโรคจิตนะเดี๋ยวนี้หาแต่ไม้ที่เป็นแผล
แบกเสียม
เป็นเก่าๆเวลาไม้หาแต่เก่าๆไปแผลเนาะเวลาเมียนะหาที่สวยๆใหม่ๆ <laughs> นี่ถ้าได้สวยๆก็ ว่าจะหาพิตตี้มาถ่ายเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ใช่พิตตี้นะ แบบมาถ่ายขุดตะโกด้วยอ่ะสาวๆอ่ะ ใครมีทุนออกทุนให้บ้างเด้อ แบบทำคลิปแบบพาสาวๆมาขุดตะโก <laughs> เพื่อจะคลิปปังอย่างเขาเพิ่งพี่น้องแบบว่า หาพิตตี้สวยๆแบบจัดเต็มมาเลยหน้าตาแบบ นะ มาคุดนั่งขุดตะโกด้วยกันนะให้ขุดตะโกแล้วเขียวนั่งคีโมโอ้คือจะแจ่มเลย นี่สองสามตัวเลย ตลอดนี่รอรุ่นรอรุ่น นี่นี่นี่ นี่ แต่เอาตอนนี้ก่อน แต่ตอนเนี้ยคาดหวังกับมันมากเลยเพราะว่ามันเก่า ซากโอ้ได้ใจนู่นอีก สามต่อติดเลยพี่น้องหมานหมานเด้อเทวดาเจ้าขารีบตื่น เอาละเปิดป่าหมด สามต่อ นู่นข้างบนก็มีซิดรุ่นเหมือนกันนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยรุ่นไปทีละต่ออย่าโลภเขียวใจเย็นๆเรื่องที่คุยเมื่อกี้นี่คิดจริงๆนะพี่น้องเด้อ นั่งคิดหาว่าจะหาวิธีไหนหรือจะชวนสาว YouTube คนไหนมาคอลแลบดีคือมาทำคลิปร่วมกันน่ะ ทำคลิปขุดตะโกแล้วสาวแล้วก็ คือไปเห็นในคลิปของเมืองนอกอ่ะเป็นผู้หญิงสวยๆอ่ะไปขุด ไปเก็บผักบุ้งเฉยๆหรือว่าไป ขุดต้นไม้อ่ะโอ้โหคลิปปังมากเลยยอดวิวดูเป็นแสน <laughs> นี่เพื่อจะดังอย่างเขาเบิ่ง เพื่อจะได้เป็นแสน ยอดวิวผู้ติดตามเป็นแสน ไอเดียแจ่มเลยจะได้คุ้นไม่เว้ยตะโกนี่เมื่อตะคิดเรื่องสาวนี่ นี่คลิปออกไปเมียฟังนี่ตาเขียวปัดอีกเลย <laughs> แต่ก็น่าสนใจจริงๆนะสาวๆคนไหน มา collab กันได้นะแบบมาขุดตะโกแต่ผมพาขุดตะโก แล้วก็ ส่วนคุณทำช่องอะไรก็ <laughs> ลองนำเสนอมา <laughs> มาขุดตะโกก็เขียว ลงมือแล้วพี่น้องเอาตอนนี้ก่อนแล้วกันดูรู้สึกว่าจะโลภเพราะว่าเห็นตอนนี้สวยกว่าพี่น้องอาจจะดูไม่เห็นนะ คือมันเป็นเงาแดดแต่มันจะเห็นซากไม้นี่ เห็นไหมโครงสร้างมัน เนี่ยภาวนาให้มันเป็นตอเดียวกันแล้วก็ฐานใหญ่ใหญ่โคนกิ่วนี่ซาก อันนี้มันจะเป็นแหว่งแบบนี้นะพูดแล้วก็เอาเลยลุย เอาก่อนเลยตอนนี้ งัดดินและแคะส่วนที่พุออกแล้วบางส่วนนะพี่น้องเริ่มเห็นทรงยัง นี่ มาเอฟหัวคะนา ซากเก่าๆสเปคเลยเดี๋ยวนี้ เป็นโรคจิตเลยเดี๋ยวนี้ คือ ชอบไม้มีแผลชอบไม้เก่า นี่เดี๋ยวตัดสั้นลงไปอีกนิดนึง ให้มันเป็นกิ่ง เพราะว่าสเกลกิ่งมันได้แล้วถึงตัด นี่อันนี้ต้องไปเอาออกนะแต่อันนี้มันครีมพิษประเภท ผมกลัวฮัก มันต้องใช้ครีมนกแก้วงับ นี่เป็นไงพี่น้องเก่าไหมเก่า สเปคเขียวเลย นี่ อันนี้ออกแล้วมันจะทำให้ดูนั่น ดู สวย นี่กิ่งผุๆคือใช้กรรไกรฝืนมากไม่ได้ ตัวนี้งับออก ตัวนี้ก็งับออกสักนิดนึง นี่ เดี๋ยวขุดต่อเราไปดูกันในร่ม เหมือนเดิมพี่น้องรากใหญ่ก็ต้องต้นใหญ่ แต่ไม้เอฟหัวคะน้าอย่างงี้ผมจะไม่ขุดอ้อมแล้วมัดหรอกผมจะซาบเลย ใช้วิธี แบ่งครึ่งต้มเหมือนเดิม แล้วก็ซาบรากแก้วเลย มันลดได้อยู่พอสมควร โอ้โห รากเท่าหน้าแข้งเนี่ย แสดงว่าเป็นไม้ตอเก่าแก่ มาก สะเทือนยวบเลย ขาดแล้ว ต้นที่สองเก่ากึก เดี๋ยวคุดต้นที่สามก่อนแล้วค่อยไปนั่งคุยกัน มาขุดต้นนี้กันต่อเลยพี่น้องตอนแรกว่าจะขุดเป็นต้นแรกของไอ้คะน้าคันนี้นะ ซึ่งเห็นไว้3แต่เอาตัวกลางก่อนคือตัวกลางมันสวยที่สุด <laughs> เรื่องนี้จะสวยกว่าก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่ได้คุยดี นี่ตัวนี้ นี่ ก็ได้ซากได้เก่าเหมือนกัน โอ้ย จากวันหนาวๆ ถอดเสื้อหมดตัวละ นี่6:30ไม่ใช่6:30 7:30ถึงว่า พูดตั้งนานทำไมเพิ่ง6:30มาถึงนี่ก็6 โมงละ คุดต้นแรกก็ นั่งขี่โมไปตั้งเป็น10 นาที แต่มัน6:30ได้ไงวะ ตอนแรกว่าจะขุดง่ายกินหมู หมูเขียวตันซะแล้วพี่น้อง โอ้โห หาลักแก้วไม่เจอ ดำดิ่งเลย แต่ลากฝอยเยอะ โอ้ยเริ่มร้อนเริ่มคันแล้ว จากหนาวๆนะ ขาสักที โอ้โหอยู่ใจกลางเลย รากแก้วอยู่กลางต้นเลย เดี๋ยวไปดูวิจารณ์ไม้กันเหมือนเดิม โอ้ยเหงื่อโชกเลย จากหนาวๆกลายเป็นร้อนปัด เดี๋ยวมาคุดต่อ3ในคลิปหลังแล้วกันเรื่องเหลืออีกหลายที่ต้องรุ่นเดี๋ยวไปวิจารณ์ไม้กันถือโอกาสนั่งพักนั่งคุยแล้วก็พักเหนื่อยนั่งร่วมกันพี่น้อง มาพี่น้องมานั่งคุยกันพักผ่อนหย่อนใจ ตาแต่งทรงไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่านี่ ต้นแรกที่คุด ต้นสองผ่านคือยังไม่โดนใจแต่ใช้ได้นะแต่ผ่านต้นที่สองมาโดนใจต้นที่สามได้มาคุดต้นที่สี่ก่อนงงไหม <laughs> นี่ ตัวท็อปของวันนี้เลยพี่น้อง นี่ได้อย่างใจคิด ได้อย่างใจหวังเลยพี่น้องเอ๋ยเห็นไหม ตะโกเก่าซาก อันนี้ผมตัดแผลออกมันเป็นไม้แห้งแล้วนะเดี๋ยวไปเก็บแผล คือมันเป็นไม้ที่ ด้านนี้เป็นแผลสดด้านนี้จะเป็นแผลแห้งเป็นไฟไหม้อ่ะ แต่ด้านนี้ไม่สวยหรอก ดูได้อยู่แต่ทำหน้าไม้ไม่ได้ไม่สวย ถามว่าเก่าไหมเก่านะเพราะเป็นไม้เอฟหัวขนาแต่มันไม่โชว์ซากมันไม่ใช่สเปคนี่สเปคเรามันเนี้ย นี่ด้านหน้า แจ่มๆเลยโครงสร้าง โคนใหญ่ปลายเรียว ไอ้กิ่งนี้เนี่ยจะเอาไว้หรือเอาออกก็ได้นะ ตามชอบ ถ้าใจผมเอาไว้โชว์ซาก มันแห้งแล้วแหละแห้งแข็ง เนี่ย อันนี้จะเป็นกิ่งเป็นโคนคู่นะพี่น้องเนี่ย ซากเก่าๆสวยๆเลย เนี่ย เต็บต้นที่3โดนใจมาก เอ้ยต้นที่2ต้นที่2ที่คุด นี่มาดู ต้นที่3ที่คุดอันนี้พิษเป้านะตอนแรกอยากได้ทางนี้โชว์ไม้ มันอยู่แค่นี้เนาะตอนที่ถ่ายคลิปให้ดูต้นคลิปอะกะว่าคนมันจะผายปรากฏว่าแปวมันกิ่วพี่น้อง กิ่ว <laughs> แก้ไม้ชึบนี่ นะหายกิ่วเลยไหม หายกิ่วเลยเด้อ <laughs> แต่ว่ามันจะดูแบนนะ คือถ้าดูฝั่งนี้ มันตรงนี้มันบานใหญ่แบไอ มันไม้แบนนี่ดูฝั่งนี้จะดูให้ โคนใหญ่ แต่จริงผมอยากตัดงามนี่ออกนะมันคนละกิ่งกันก็ตอนนี้นะ นี่มันอยู่ด้านหลังกัน กล้องอยู่ไหนวะ <laughs> นี่ มันคนละกิ่งกันตัดออกได้ ถ้าตัดออกมันก็จะได้ทรงประมาณนี้ เก็บแผลดีๆนี่ สันลาก เส้นลาก นี่จะเอียงๆสักหน่อยก็ได้ หรือจะเอาตรงๆอย่างนี้ก็ได้ คือคนใหญ่ปลายเรียวแต่ต้องเก็บแผลด้านนี้ให้เนียนซึ่ง ผมคงไม่เก็บอะเพราะว่า เริ่มล้าแขนแล้วถ้าจะเก็บคือเก็บแผลนะ คือ หายเหนื่อยก่อนอะไรก่อน ช่วงนี้เนี่ยตอนนี้สรุปตอนนี้ไปขุดไม้ได้ไปประมาณ 40-50 ตอนะพี่น้องนี่กำลังเบิกหัวคะนาไปอีก แต่พวกหัวคะนานี่ก็อยู่ในชุดของไอ้พวกนี้แหละเนี่ย แต่ผมจะซอยคลิปออกให้มันอยู่10-15 นาทีอย่างที่เคยบอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้แหละเอาละเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้อง คือจะรีบไปเอาก่อนแดดจะมาตอนเช้ามาร้อนๆว่าตอนนี้2 โมง 2 โมง 10 นาทียังโคตรร้อนเลย ตัว3สวยด้วย เพราะว่าเปิดหนาดินดูแล้วเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับก็ต่อ3แล้วก็อาจจะมีต่อ4ต่อ5นะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจเหมือนเดิมครับพี่น้องคืออย่างที่บอกรีบ กลัวร้อน <laughs> ร้อนก็ไม่เอาหนาวก็ไม่สู้ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผม3ต้นแล้วหมานแล้ววันเนี้ย